สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนม .หก นะครับ วันนี้พบกับครูสุวัฒน์นะครับ สวัสดีนักเรียน สวัสดีคุณครู สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาคุยกับนักเรียนม .หก ที่เรียนด้วยหนังสือ New World หก นะครับ New World หก สำหรับนักเรียนม .หก นะครับ นักเรียนที่เรียนมาด้วย New World มาตลอดตั้งแต่ม .หนึ่ง จนกระทั่งถึงม .หก เนี่ย นักเรียนถ้ารู้จักช่องของครู นักเรียนก็สามารถที่จะใช้คลิปที่ครูได้ทำสอนไว้ให้นักเรียนได้ใช้ในการทวนในการเรียนหรือว่าในการเตรียมตัวเรียนได้เป็นได้อย่างสะดวกสบายอยู่แล้วถูกไหมครับ ตอนนี้ปีนี้มีการเปลี่ยนแปลงนิดนึงนะครับ นักเรียนจะสังเกตได้ว่าถ้านักเรียนทำเหมือนเดิมในการค้นหาเหมือนเดิมนะครับ นักเรียนจะสามารถเห็นหรือใช้ได้เฉพาะ unit หนึ่ง unit เดียวนะครับ unit หนึ่ง unit เดียวนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดนักเรียนเข้าไปหาใน YouTube นะครับ นักเรียนก็สามารถที่จะค้นหาหนังสือ New World หก ของนักเรียนได้นะครับ โดยการ ถ้าเกิดนักเรียนจะหา unit หนึ่งนะครับ ถ้านักเรียนจะหา unit หนึ่ง นักเรียนก็จะต้อง search หาด้วยคำว่า New World หก นะครับแล้วก็มีชื่อช่องด้วยนะครับ เป็นชื่อนามสกุลของครูนะครับ นะครับ แล้วกดค้นหาด้วยเครื่องหมาย search นี่นะครับ เป็นรูปแว่นขยายนี่ กดดูนะครับ New World หก Unit หนึ่ง นะครับ New World หก Unit หนึ่ง นี่ครับ New World หก Unit หนึ่ง ไหนอยู่ไหนเนี่ยนี่ครับ อันนี้นะครับ New World หก Unit หนึ่ง นะครับ The Changing World ครับ นี่ชื่อครูนะครับ ชื่อช่อง ก็กดเข้าไปก็จะได้ที่ทำคลิปสอนไว้ออกมานะครับ ลองกดดูครับ ก็จะได้อันนี้ซึ่งก็เป็นปกติที่นักเรียนได้เคยใช้อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วถูกไหมครับ นักเรียนก็จะได้อันนี้ออกมานะครับ สิ่งที่ทำเพิ่มเติมขึ้นมาตอนนี้ครับนักเรียนครับถ้าเจอ unit หนึ่งของหนังสือ New World หก แล้วนะครับ ลองมาให้มาดูที่รายละเอียดของคลิปอันนี้นะครับ รายละเอียดของคลิปอันนี้ที่มีคำว่าเพิ่มเติมหรือ more ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปปุ๊บก็จะเห็นว่าครูได้ทำคล้ายๆทำสารบัญไว้ให้นะครับ ทำสารบัญไว้ให้เป็นหนังสือ New World หก เหมือนกันนะครับ ทั้งหมดเลยทุก unit เลยนะครับ รวมทั้งรีวิวด้วยนะครับ แล้วเสร็จแล้วถ้าเกิดนักเรียนกดลงไปตรงนี้เนี่ยครับ ตรงนี้ก็จะได้เข้าไปสู่คลิปของ unit ต่างๆนะครับ ซึ่งจะทำให้นักเรียนง่ายในการค้นหานะครับ ง่ายในการค้นหานะครับ นี่คือที่ครูทำให้นักเรียนเพิ่มเติมไว้นะครับ ถ้าเกิดว่านักเรียนเรียน unit หนึ่งก็เป็นปกติครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรียน unit สอง ตั้งแต่ unit สองเป็นต้นไปเนี่ย จะไม่เหมือนเดิมนะครับครูได้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปนิดนึง โดย ทำลักษณะที่ให้นักเรียนต้องเข้าผ่านจอยนะครับจอยจอยตรงนี้นะครับกดปุ่มจอยหรือการเข้าร่วมเป็นสมาชิกช่องนะครับให้กดปุ่มจอยตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วเสร็จแล้วทำตามกระบวนการ ที่เขาบอกมานะครับทั้งหมดนะครับทำตามกระบวนการแล้วสมัครเป็นสมาชิกช่องนะครับ อันนี้คือ หลังจากนั้นถ้าเกิดนักเรียนหา unit สองเป็นต้นไปเนี่ยก็นักเรียนก็จะหาได้เป็นปกตินะครับยังมี หนังสือ workbook ด้วยนะครับก็ยังนักเรียนก็สามารถที่จะหาได้ปกติ เมื่อนักเรียนสมัครจอยตรงนี้แล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่ง นอกจากสมัครตรงนี้แล้วนะครับถ้าเกิดว่าไปที่ช่องของครูนะครับก็จะมีจอยที่อยู่ตรงนี้เหมือนกันนะครับปุ่มจอยตรงนี้ก็ได้ นะครับหรือเข้าตรงนี้ก็ได้นะครับกดปุ่มจอยตรงนี้ก็ได้เพื่อสมัครสมาชิกนะครับ หรือตรงนี้ก็ได้ครับเป็นเป็นการเข้าสมัครสมาชิกผ่านระบบ จอยเหมือนกันนะครับซึ่งการสมัครสมาชิกเป็นรายเดือนนิดเดียวนะครับนิดเดียวคุณต้องการให้นักเรียนได้ช่วยเหลือในการพัฒนาของช่องบ้างนะครับในในการพัฒนาช่องบ้าง ถ้านักเรียนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดจอยด้วยนะครับจอยตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นช่องก็กดตรงตรงตรงที่มีคำว่าจอยตรงนี้นะครับเรามาดูต่อตรง YouTube ที่เป็นคลิปนะครับที่เป็นคลิปอันนี้ เมื่อนักเรียนใช้แล้วนักเรียนสามารถที่จะไปในใน unit ต่อไปด้วย รายละเอียดคลิปที่อยู่ตรงนี้นะครับและเสร็จแล้วก็กดไปที่ช่อง กดเข้าตรงนี้มันจะเป็นลิงก์ที่จะพาไปใน unit ต่างๆนั่นเองนะครับซึ่งจะทำให้นักเรียนนั้นสะดวกสบายมากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ วันนี้มาแนะนำนักเรียนในการเข้าเข้าสู่ ในการเรียนภาษาอังกฤษโดยใช้หนังสือ New World หก นะครับซึ่งจะทำให้ง่ายในการใช้มากขึ้นนะครับแต่ขอนิดเดียวนักเรียนอย่าลืมกดปุ่มจอยตรงนี้นะครับนักเรียนสามารถที่จะค้นหาและใช้ได้อย่างสะดวกแน่นอนนอกจากหนังสือแล้วยังมีพวก workbook ด้วยนะครับก็ค้นหาได้เหมือนเหมือนกันเพียงแต่เพียงแต่นักเรียนเพิ่มคำว่า workbook ไปข้างหน้าหน่อยหนึ่งและเสร็จแล้วนักเรียนก็ค้นหาได้นักเรียนอยู่ม .หก แล้วนักเรียนใช้มาตั้งห้าปีแล้วนะ ครูคิดว่านักเรียนคงมีความชำนาญอยู่แล้วนะครับตอนนี้ครูเพิ่มในลักษณะที่ต้องเป็นสมาชิกเข้ามาเท่านั้นเองนะครับคิดว่าคงไม่มี อะไรเกินความสามารถของนักเรียนแน่นอนนะครับ โอเคครับเรียนภาษาอังกฤษให้สนุกนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเหตุผลที่ทำอย่างนี้เพราะว่ามีนักเรียน กด Subscribe ให้ครูเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เข้ามาใช้ใช้เฉยๆนะครับแล้วไม่แม้แต่ขอบคุณยังไม่ขอบคุณเลยนะครับตอนนี้ก็ เลยให้ใช้วิธีลองใช้วิธีนี้ดูนะครับอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับสมาชิกช่องจะได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ บอกเพื่อนๆด้วยนะครับมมีการเปลี่ยนแปลงอย่างนี้ในการเรียนภาษาอังกฤษโดยผมครูสุวัฒน์นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ